จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบการศึกษาทั่วโลก ถึงแม้จะมีการจัดการเรียนรู้ที่เรียกว่า Remote Learning หรือการจัดการศึกษาทางไกลที่หลากหลายรูปแบบ ก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์การเรียนรู้ของนักเรียนรายบุคคลได้ ยกตัวอย่าง เช่น ผลการสำรวจของนักเรียนโรงเรียนนิคม 4 กรมประชาสงเคราะห์ มีเพียงแค่ 20%เท่านั้นที่พร้อมสำหรับการเรียนออนไลน์ ส่วน 80%พบว่าไม่สามารถเข้าถึงการเรียนออนไลน์ได้ โดยมีเหตุผลเช่น ไม่มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต ไม่สามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับเรียนออนไลน์ได้ และบางส่วนพ่อแม่ไม่รู้หนังสือ การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการจัดการศึกษาในโรงเรียนขนาดเล็กสำหรับการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครู และยกระดับความเสมอภาคของผู้เรียน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพใกล้เคียงกัน ซึ่งสอดคล้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีทางไกลของ DLTV สถานีวิทยุโทรทัศน์ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ได้พระราชทานการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนนิคม 4 กรมประชาสงเคราะห์ จึงได้นำรูปแบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ DLTV มาช่วยจัดการศึกษาร่วมกับพ่อแม่ผู้ปกครอง ครู โรงเรียน และเด็ก ทั้งที่อยู่ในเมืองใหญ่ หรือในถิ่นทุรกันดารห่างไกลความเจริญ สามารถเติมเต็มความรู้ และการศึกษาให้กับเด็กได้โดยไม่ขาดช่วง ผ่านระบบ DLTV ที่ออกอากาศทางหน้าจอโทรทัศน์ ในระบบทีวีดิจิทัล ระบบ KU Band ระบบ C Band ทั้งยังเผยแพร่ทางออนไลน์ บนเว็บไซต์ World Wide Web DLTV CTH รวมทั้งปัจจุบันมีแอปพลิเคชัน DLTV ให้บริการบนสมาร์ทโฟนเพื่อความสะดวกสบายอีกช่องทางด้วย 1. ด้านปัจจัยพื้นฐาน โรงเรียนนิคม 4 กรมประชาสงเคราะห์ มีการดำเนินการดังนี้ 1. ก่อนเปิดเรียน มีการสำรวจความพร้อมการใช้งาน ระบบการสื่อสารให้มีความพร้อมใช้งาน 2. ติดตั้งโทรทัศน์ในห้องเรียนให้เหมาะสมกับการใช้งาน และมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน 3. ครูนักเรียน มีส่วนร่วมกันดูแล รักษา สภาพวัสดุ อุปกรณ์ต่างๆ จัดห้องเรียนให้มีระเบียบ แสงสว่างเพียงพอ และเอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนจัดชั้นเรียนจำนวน 8 ชั้น มี 7 ห้องเรียน อนุบาล 2 และ 3 จัดการเรียนแบบเรียนรวม คิดเป็นร้อยละ 100 ที่มีโทรทัศน์ที่เหมาะสมกับห้องเรียน และใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังได้มีการจัดการเรียนการสอนเพิ่มเติม โดยให้นักเรียนสามารถเข้าเรียนย้อนหลังผ่านเว็บไซต์ DLTV และเข้าถึงคลังสื่อการเรียนรู้จากระบบ DLIT โดยทางโรงเรียนมีห้องปฏิบัติการ คุณครูได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษาทางไกล โดยการส่งเสริมให้ครูต้นทางและครูปลายทาง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านทางห้องสนทนา หรือเว็บบอร์ดบนเว็บไซต์ของมูลนิธิ ซึ่งนับว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของกระบวนการ PLC หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 2. ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ดำเนินการสำรวจสภาพห้องเรียนทุกห้อง โดยแต่งตั้งคณะกรรมการสำรวจสภาพห้องเรียน วัสดุอุปกรณ์ โทรทัศน์ประจำห้องเรียน บันทึกตรวจสอบการสำรวจ เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน กำหนดให้มีผู้รับผิดชอบในการจัดเก็บควบคุมกำหนดระเบียบ และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้ทรัพย์สินให้เป็นปัจจุบัน สอบถามครูและผู้เรียน มีการสำรวจความคิดเห็นของคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ต่อการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มีการสรุปสาระสำคัญร่วมกับนักเรียนหลังจากกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ AAR โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลาย มีการวัดและประเมินผลระหว่าง และหลังการจัดกิจกรรม และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้หลังเรียน และจัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริม ช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน 3. ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สอดคล้องกับบริบท และตรงตามความต้องการของผู้ปกครอง ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี แผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านสถานีโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยผู้อำนวยการโรงเรียนได้ร่วมเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริม และสร้างความตระหนักให้กับบุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ชี้แจง บทบาทหน้าที่ มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV ให้โรงเรียนสามารถดำเนินงานจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานการจัดการเรียนการสอน มีการส่งเสริมและนิเทศภายใน กำหนดแผนการนิเทศตามบริบทของสถานศึกษา ในรูปแบบการเยี่ยมชั้นเรียน และการ PLC 4. ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลจากการจัดการเรียนการสอนผ่านสถานีโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เฉลี่ยร้อยละของ 8 กลุ่มสาระ ในรายวิชาพื้นฐานของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ได้เกรดระดับ 3 ขึ้นไป นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ในปีการศึกษา 2566 ทุกรายวิชาเฉลี่ยร้อยละ 84.1 ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนส่วนใหญ่มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ 78 ด้านการอ่าน การเขียนการสื่อสาร และการคิดคำนวณ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีผลการประเมินด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ เขียนอยู่ในระดับดี ส่วนที่ 2 ผลการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่ดี โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ชื่อผลงาน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน และให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ 21 โดยใช้ LS PLC CO5 Steps ผู้เสนอผลงานนายสุริยะสมพร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิคม 4 กรมประชาสงเคราะห์ โดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมาย เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ Active Learning ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีทักษะ คิดวิเคราะห์และเขียน ส่งเสริมให้ครูได้รับการนิเทศการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการแก้ไขปัญหาพัฒนาสู่คุณภาพผู้เรียน วิธีดำเนินงาน ใช้รูปแบบการพัฒนาการนิเทศ โดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ประกอบด้วย 5 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. การศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศพื้นฐานรอบด้านทั้งของผู้บริหาร ครูและนักเรียน 2. การวางแผนการนิเทศ การวางแผนการนิเทศ เป็นการนำปัญหาและความต้องการจากผลการวิเคราะห์ ข้อมูลสารสนเทศ 3. การสร้างสื่อและเครื่องมือนิเทศ เพื่อช่วยให้การนิเทศมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ และนำมาเปรียบเทียบผลที่เกิดขึ้น 4. การปฏิบัติการนิเทศ มีการดำเนินการนิเทศตามรูปแบบ วิธีการการนิเทศ และกิจกรรมการนิเทศที่กำหนด โดยเน้นการกำกับในขณะปฏิบัติการนิเทศ 5. การประเมินผลและเผยแพร่ มีการสรุป และรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อนำผลไปใช้ปรับปรุงพัฒนา ผลที่เกิดขึ้น นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ได้ลงมือปฏิบัติ ทั้งด้านทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และมีส่วนร่วมกับกิจกรรมการเรียนการสอนได้มากที่สุด ครูและผู้บริหารมีคุณภาพเต็มตามศักยภาพ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ และสร้างองค์ความรู้ให้นักเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน ผู้ปกครองชุมชนให้ความไว้วางใจ ต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนและให้ความช่วยเหลือในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนนิคม4 กรมประชาสงเคราะห์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอผลการดำเนินงาน เพื่อรับการประเมินโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่าน DLTV ประจำปี พุทธศักราช 2567